มนุษย์รับรู้ความงดงามของธรรมชาติผ่านประสาทสัมผัส เกิดเป็นจินตนาการ แหล่งหินแปลกตา แหล่งรวมพืชพันธุ์โบราณ เกิดเป็นแรงบันดาลใจ สวนหินพุหางนาค อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เพราะการมีอยู่ของธรรมชาติจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ ศิลปะเปรียบดังสุนทรีทางด้านความคิด ไม่มีผิด ไม่มีถูก ไม่มีรูปแบบที่แน่ชัด และด้วยความคาดเดาไม่ได้ของธรรมชาติ กลับกลายเป็นความงาม ความรื่นรมย์รับรู้ด้วยอารมณ์และความรู้สึก สารประกอบแคลเซียมคาร์บอเนตสะสมตัวในสภาพแวดล้อมแบบมหาสมุทรเมื่อราว 400 กว่าล้านปีก่อน ตะกอนคาร์บอเนตเกิดการตกสะสมบริเวณทะเลน้ำตื้นทำให้มีการตกสะสมตัวของหินปูนเนื้อดินแทรกสลับกับหินตะกอนเนื้อละเอียด เมื่อเวลาผ่านไป ชั้นหินถูกทับถมด้วยหินชนิดอื่น และได้รับอิทธิพลของความร้อนและแรงกดดันมหาศาลใต้พื้นผิวโลกทำให้หินอยู่ในสภาพอ่อนนิ่ม จนเกิดการแปรสภาพเป็นหินแคลซิลิเกตเป็นลวดลายน่าอัศจรรย์ ต่อมาชั้นหินบริเวณสวนหินพุหางนาคถูกยกตัวขึ้นมาบนพื้นผิวโลกทำให้ได้รับอิทธิพลจากน้ำฝนกัดเซาะชั้นหินเป็นเวลานาน มีลักษณะรูปร่างแปลกตา ออกมาฟังเสียงธรรมชาติ ออกมาสร้างแรงบันดาลใจ ออกมาสัมผัส ความลึกลับ ออกมาบันทึกความประทับใจ ออกมารับแสงแดด ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ และรับรู้ความมหัศจรรย์ของหิน 400 ล้านปี สวนหินพุหางนาค